ยูทูบเบอร์เสียภาษีไงคลิปนี้มีคำตอบครับ สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับกับ YouTube Channel ภาษีร้านค้าพ่อค้าแม่ค้าต้องรู้นะครับ ช่วงนี้เราก็จะเห็นคนเนี่ยหันมาทำ YouTube กันมากนะครับ มาเป็นยูทูบเบอร์กันมากนะครับ ก็เลยอยากจะทำคลิปนี้มานะครับสำหรับยูทูบเบอร์ทั้งหลายนะครับว่าการที่เราเป็นยูทูบเบอร์แล้วเนี่ยครับรายได้ของเรามีอะไรบ้าง แล้วเราจะต้องเสียภาษียังไงบ้างนะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับก็ต้องฝากพี่ๆนะครับ ช่วยกดกระดิ่งนะครับ กด Subscribe ช่องภาษีร้านค้าพ่อค้าแม่ค้าต้องรู้กันไว้ด้วยนะครับ เราจะได้ไม่พลาดทุกการอัปเดตเกี่ยวกับภาษีใหม่ๆนะครับ รวมถึงวิธีการคำนวณภาษีต่างๆนะครับ ที่เราเองก็จะต้องศึกษาเอาไว้นะครับ และสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ทำมาให้พวกพี่ๆยูทูบเบอร์โดยเฉพาะนะครับ เพราะว่าเราจะคุยถึงเรื่องภาษีและรายได้ของยูทูบเบอร์กันนะครับ ถ้ายังไงก็ฝากพี่ๆยูทูบเบอร์แชร์ให้ด้วยนะครับ เอาละครับ เรามาเริ่มกันเลยนะครับ จากภาษีของยูทูบเบอร์นะครับตัวแรกนะครับที่ทุกคนก็รู้ดีนะครับว่าในคลิปแต่ละคลิปของยูทูบเบอร์เนี่ยในแต่ละช่องนะครับ ก็จะมีการนำโฆษณานะครับของแต่ละ ค่ายแต่ละแบรนด์เข้ามานะครับ ซึ่งตรงนี้เงินที่ได้ตรงนี้จะเป็นเงินส่วนแบ่งจากทาง YouTube นะครับ ยิ่งมีคนกด Subscribe มากนะครับ คลิปมีคนดูมาก มีความน่าสนใจมากนะครับ โฆษณาก็จะอยากเข้ามามากเหมือนกันนะครับ ทีเนี้ยรายได้ตรงนี้ครับ รายได้จากการโฆษณาที่เราได้จากช่อง YouTube เนี่ยครับ เราเสียภาษีกันยังไง นะครับ วันนี้นะครับก็จะมาพูดในมุมของภาษีเงินได้บุคคลธรรมดานะครับ เพราะว่าอย่างยูทูบเบอร์ที่เพิ่งเริ่มต้นนะครับ ก็จะเริ่มจากการทำด้วยตัวเองนะครับ ก่อนที่จะเริ่มโตขึ้นโตขึ้นจนมองถึงการจดทะเบียนเป็นนิติบุคคลนะครับ จดทะเบียนเป็นบริษัทนะครับ แต่เบื้องต้นเลยนะครับสำหรับบุคคลธรรมดานะครับที่ทำยูทูบเบอร์และมีรายได้จาก YouTube นะครับ รายได้จากการโฆษณานะครับ ตรงเนี้ยทางสรรพากรนะครับ มองว่าเราเป็นรายได้ตามมาตรา 40 วงเล็บ 8 ทีนี้ไอ้รายได้ 40 วงเล็บ 8 นะครับที่เกิดจาก โฆษณาของ YouTube เนี่ยทางสรรพากรนะครับกำหนดให้เราต้องเอารายได้ตัวเนี้ย มาเสียภาษีประจำปี นะครับ ซึ่งจะสามารถหักค่าใช้จ่ายได้ตามจริง โอ้ตามจริง และอะไรคือตามจริง ตามจริงก็คือถ้าเรามีรายจ่ายอะไรนะครับ ที่เกี่ยวกับ การทำคลิปขึ้นมานะครับ การทำช่อง YouTube ขึ้นมานะครับ ไม่ว่าจะเป็นการโฆษณาก่อนหน้านี้นะครับ เพื่อให้ช่องของเราเนี่ยมีคนติดตามเยอะๆนะครับ หรือเป็นการซื้อของเป็นการค่าใช้จ่ายพวกสถานที่ของต่างๆที่เราเอามาใช้นะครับ ในประกอบในการทำคลิปนะครับ ซึ่งเราจะต้องมีเอกสารด้วยนะว่า เราได้จ่ายเงินจริงๆนะครับ เรามีใบเสร็จนะครับ มีการจ่ายเงินจริงนะครับ ตรงนี้เอามาหักเป็นรายจ่ายของเราในการคำนวณภาษีตอนสิ้นปีได้นะครับ รายได้ตัวต่อมานะครับก็คือเมื่อยูทูบเบอร์เราเริ่มมีชื่อเสียงนะครับเราเริ่มมีคนสนใจเยอะขึ้นเราก็อาจจะมีรีวิวสินค้านะครับมีทำโฆษณา นะครับตรงนี้ก็จะเป็นอีกรายได้หนึ่งที่เกิดขึ้นกับยูทูบเบอร์นะครับซึ่งตรงนี้บอกเลยว่าก็ไม่เหมือนกับข้อแรกนะครับไม่เหมือนกับรายได้ที่ได้จากการโฆษณานะครับเพราะตรงนี้ถ้าเป็นบุคคลธรรมดาเบื้องต้นเลยนะครับทางสรรพากรจะมองว่าเป็นรายได้ตามมาตรา 40 วงเล็บ 2 นะครับก็คือได้จาก การทำงานให้ได้จากตำแหน่งงานอะไรประมาณนี้นะครับซึ่งรายได้ตรงนี้ครับก็เกิดจากการรีวิวอาหารนะครับรีวิวสินค้านะครับเครื่องสำอางรีวิวอาหารเสริมรีวิวเสื้อผ้านะครับเป็นการที่เราทำรีวิวด้วยตัวเราเองนะครับตรงนี้ก็ถือเป็นรายได้ 40 วงเล็บ 2 นะครับซึ่งสรรพากรนะครับก็กำหนดให้เราสามารถหักรายจ่ายได้ที่ 50% นะครับแต่ไม่เกิน 100,000 บาทนะครับ ซึ่งตัวนี้มันก็จะต้องไปรวมกับเงินเดือนนะครับถ้าเกิดใครที่มีเงินเดือนประจำอยู่แล้วนะครับก็จะต้องเอาเงินเดือนและเงินได้ตัวนี้มารวมเพื่อคำนวณว่า 50% ของเราเนี่ยเกิน 100,000 บาทหรือเปล่านะครับสำหรับรายได้ตัวนี้นะครับจากการรีวิวสินค้านะครับถ้าเราพัฒนาจากการรีวิวคนเดียวนะครับเป็นเราใช้ทีมงานนะครับเรามีการสร้าง prop เรามีการใช้วัสดุอุปกรณ์นะครับเรามีทีมงานเพิ่มขึ้นมาเพื่อให้งานนี้มันดูเป็น professional มากขึ้นนะครับหรือมีการ production เลยก็ตามนะครับ ตรงนี้สรรพากรก็จะมองว่าเป็นรายได้ 40 วงเล็บ 8 นะครับก็จะสามารถหักรายจ่ายได้ตามจริง นะครับตามจริงก็คือตามที่มีเอกสารนะครับว่าการทำตัวรีวิวสินค้าหรือสปอตโฆษณาตัวนี้ เราใช้ค่าใช้จ่ายอะไรไปบ้างเราทำอะไรไปบ้าง นะครับเงินเดือนลูกจ้างเงินเดือนพนักงานเราก็สามารถเอามาหักเป็นรายจ่ายของเราได้ นะครับเงินที่เราซื้อของหรือว่าค่าใช้จ่ายเดินทางพวกนี้ที่มันเกิดขึ้นจริงนะครับกับการทำชิ้นงานนั้นๆเราก็สามารถเอามาหักเป็นรายจ่ายของเราได้นะครับเพื่อให้สิ้นปีเนี่ยเราเสียภาษีน้อยลงนะครับ ทีนี้นะครับรายได้อีกตัวหนึ่งของยูทูบเบอร์นะครับเมื่อเราเริ่มดังนะครับเราเริ่มมีชื่อเสียงนะครับนอกจากสปอตโฆษณาจะเข้ามาแล้วนะครับงานอีเวนต์งานเปิดตัวงานต่างๆนะครับก็จะเข้ามาหาเราด้วยเหมือนกันนะครับรวมถึงงานพรีเซนเตอร์ นะครับซึ่งงานพวกนี้นะครับเราก็จะต้องนำรายได้มาเสียภาษีเหมือนกันนะครับส่วนแรกเลยนะครับในช่วงที่เรา อาจจะกำลังดังนะครับกำลังมีชื่อเสียงเนี่ยเราอาจจะยังไม่ถึงขั้นที่เป็นนักแสดงนะครับเรายังไม่สามารถใช้คำว่าเป็นดารานักแสดงสาธารณะได้นะครับมันก็จะเป็นเรื่องของการออกงานอีเวนต์ออกงานโชว์ตัวนะครับตรงนี้กรมสรรพากรก็ให้เราเป็นรายได้แบบ 40 วงเล็บ 2นะครับคุ้นๆนะครับเหมือนข้อแรกเลยนะครับ 40 วงเล็บ2นะก็คือหักค่าใช้จ่ายได้ 50% ไม่เกิน 100,000 บาทนะครับแต่ต้องเอาไปรวมข้อแรกแล้วก็รวมเงินเดือนนะครับว่าคำนวณมาแล้วเกิน 100,000 บาทหรือเปล่านะครับ สำหรับใครนะครับที่ไม่ถือว่าเป็นดารานักแสดงที่ต้องนำเงินได้มาคิดแบบ 40 วงเล็บ 2เนี่ยนะครับก็จะมี ผู้ประกาศข่าวโฆษกพิธีกรนักจัดรายการวิทยุ นักจัดรายการในสถานบันเทิง ผู้บรรยายหรือนักพากย์ผู้จัดการส่วนตัวของนักแสดงสาธารณะ ผู้กำกับการแสดง ผู้จัดการทีมกีฬา ผู้ฝึกสอนนักกีฬานะครับ อันนี้ก็เป็นตัวอย่างเบื้องต้นที่ผมยกขึ้นมาให้นะครับ ทีนี้นะครับเมื่อเราออกงานอีเวนต์ไปเรื่อยๆเราชื่อเสียงของเราก็จะโด่งดังขึ้นนะครับณจุดหนึ่งที่เราสามารถ เปลี่ยนตัวเองจากยูทูบเบอร์ไปเป็นนักแสดงสาธารณะได้นะครับ ตรงนี้วิธีเสียภาษีมันก็จะเปลี่ยนไป นะครับ ซึ่งเราจะสามารถหักค่าใช้จ่ายได้มากกว่านี้นะครับ โดยแบ่งเป็น ขั้นๆแบบนี้นะครับ การคิดค่าใช้จ่ายนะครับสำหรับดารานักแสดงนะครับ ขั้นแรกเลยคือเงินได้ส่วนที่ไม่เกิน 300,000 บาทนะครับ สามารถหักค่าใช้จ่ายได้ 60% นะครับจาก 300,000 บาทนะครับ ส่วนเงินได้นะครับในส่วนที่มันเกิน 300,000 บาทขึ้นไปเนี่ยกรมสรรพากรก็หักค่าใช้จ่ายได้ 40% นะครับ แต่ 40% นี้เมื่อคำนวณมาแล้วต้องไม่เกิน 420,000 บาทนะครับ ก็คือถ้าคิดออกมาแล้วเกิน 420,000 บาทแล้วก็หักเป็นรายจ่ายได้ 420,000 บาทนะครับ รวมกับ 300,000 แรกที่เราคูณ 60% นะครับ ตรงนั้นได้ 180,000 บาทนะครับ เมื่อรวมกันทั้ง2ก้อนเนี่ย ค่าใช้จ่ายของดารานักแสดงก็อยู่ที่สูงสุดที่ 600,000 บาทนะครับ แล้วใครบ้างล่ะที่ถือว่าเป็นดารานักแสดงสาธารณะนะครับ เดี๋ยวผมจะลองยกตัวอย่างคร่าวๆบางอาชีพให้ดูนะครับ ก็ได้แก่นะครับ นักแสดงละครเวทีนะครับ ผู้ดำเนินรายการทางโทรทัศน์นะครับ นักแสดงตลกนะครับ ดารานายแบบนางแบบนะครับ นักพูดรายการทอล์กโชว์นะครับ นักมวยอาชีพนะครับ นักฟุตบอลอาชีพนะครับ นักกีฬาอีสปอร์ตนะครับ ซึ่งโดยส่วนใหญ่นะครับ กลุ่มนักแสดงสาธารณะตรงนี้นะครับ ก็จะถูกหักภาษีหน้าที่จ่ายนะครับ ไว้ที่ 5% นะครับ เวลาที่คนจ้างงานเขาจ่ายเงินให้เรานะครับ แล้วถ้ายูทูบเบอร์นะครับ มีการเพิ่มรายธุรกิจนะครับ เป็นการขายสินค้านะครับ ซึ่งยังเป็นในนามบุคคลธรรมดาอยู่นะครับ ตรงนี้ก็ถือว่าเป็นเงินได้ตาม 40 วงเล็บ 8 แต่ว่าสามารถหักค่าใช้จ่ายได้ 60% นะครับ โดยที่ไม่มี limit เลยนะครับ ถ้า รายได้ของเรานะครับจากการขายสินค้าเนี่ย1ล้านบาทนะครับ เราก็หักได้ 60% นะครับ คือ 600,000 บาทเลยนะครับ ตรงนี้นะครับที่พูดมาก็จะเป็นรายได้หลักๆนะครับที่เกิดขึ้นกับยูทูบเบอร์ส่วนใหญ่ นะครับสำหรับการยื่นแบบนะครับ ถ้าเกิดเดือนมกราถึงเดือนมิถุนายนในปีเนี่ยนะครับ เรามีรายได้เกิน 60,000 บาทนะครับ เราก็ต้องยื่นภาษีกลางปีนะครับ ตรงนี้สำหรับกรณีที่เป็นบุคคลที่โสดนะครับ ยังไม่สมรสนะครับ ถ้าสมรสจดทะเบียนสมรสแล้วนะครับ เดือนมกราถึงมิถุนายนนะครับ มีรายได้เกิน 120,000 บาท ก็ให้ยื่นแบบกลางปีนะครับ เมื่อยื่นแบบกลางปีแล้วก็ต้องยื่นแบบสิ้นปีด้วยนะครับ ทีนี้นะครับเรามาลองคิดภาษีของยูทูบเบอร์แบบเล่นๆนะครับ ดูว่า ถ้ามีรายได้ประมาณสักหลักแสนอย่างเงี้ยครับ จะเสียภาษีกันหรือเปล่า นะครับ ตัวแรกนะครับก็คือรายได้จากการโฆษณานะครับ โฆษณาใน YouTube นะครับ เอาสักปีละ 300,000 บาท นะครับ ตัวที่2นะครับ เป็นรายได้จากการรีวิวสินค้าให้ลูกค้านะครับ ซึ่ง วันนี้ขอเป็นการรีวิวแบบคนเดียวนะครับรีวิวคนเดียวนะครับก็มีรายได้สัก 300,000 บาทนะครับ นี่คือรายได้ต่อปีนะครับ รายได้ ต่อปี นะครับ ต่อมานะครับรายได้จากการออกงานนะครับ สมมติไปออกอีเวนต์นะครับก็ได้เงินมา 300,000 บาทนะครับ แล้วก็ มีการขายสินค้าด้วยนะครับ ขายสินค้านะครับ ก็ 300,000 บาท นะครับ ทีนี้นะครับเรามาดูการหักค่าใช้จ่ายกันนะครับ ว่าแต่ละเงื่อนไขหักค่าใช้จ่ายยังไงได้บ้างนะครับ อย่างโฆษณาใน YouTube นะครับหักได้ตามจริง นะครับตรงนี้ค่าใช้จ่ายอาจจะตีสัก 150,000 บาทนะครับ รีวิวสินค้า นะครับตรงนี้ถ้าเป็นบุคคลธรรมดาทำนะครับเขาจะให้หักได้ 50% ไม่เกิน 100,000 บาท นะครับแต่ว่าก็ต้องรวมกับข้อที่เป็นการออกงานนะครับเพราะฉะนั้น2ข้อนี้รวมกันนะครับหักได้ 50% นะครับไม่เกิน 100,000 บาทเพราะฉะนั้นคิดออกมาแล้วก็จะได้ 100,000 บาทนะครับ ส่วนขายสินค้านะครับหักได้ 60% เลยนะครับเพราะฉะนั้น 300,000 นะครับหักได้ 60% ก็คือหักได้ 180,000 บาทนะครับ ทีนี้เรามาดูนะครับ รวมเงินได้นะครับ 300,000 300,000 300,000 300,000 ตรงนี้ 1,200,000 บาทนะครับ ส่วนค่าใช้จ่ายนะครับ 150,000 นะครับ 100,000 180,000 นะครับก็รวมเป็น 100,000 200,000 300,000 430,000 บาทนะครับ เมื่อหักลบกบกันออกมาแล้วนะครับก็จะเหลือที่ 770,000 บาทนะครับ ขั้นต่อมานะครับก็จะมีการหักลดหย่อนตัวเองนะครับหักลดหย่อนนะ ตีว่า ยูทูบเบอร์คนนี้นะครับยังโสดนะครับแล้วก็ยังไม่มีลดหย่อนอะไรเพิ่มนะครับบิดามารดาก็อายุยังไม่เกิน60นะครับยังไม่มีภรรยายังไม่มีบุตรนะครับแล้วก็ยังไม่มีการซื้อพวกกองทุนซื้อประกันอะไรไว้เลยนะครับก็จะหักลดหย่อนตัวเองได้ที่ 60,000 บาทนะครับ ก็จะเหลือเงินที่ต้องมาเสียภาษีคือ 710,000 บาทนะครับ 710,000 บาทนะครับเราก็ต้องเอามาคิดตามอัตราภาษีในตารางนี้นะครับเป็นแต่ละขั้นแต่ละขั้นนะครับว่าจะเสียภาษีเท่าไหร่ นะครับทีนี้นะครับเรามาดูการคำนวณภาษีกันนะครับว่า 710,000 บาทนะครับคิดภาษีออกมาจะเป็นเท่าไหร่นะครับต้องอธิบายก่อนนะครับว่าการคิดภาษีอ่ะไม่ใช่ว่าพอเราได้เงินสุทธิออกมาแล้ว 710,000 บาทเราไปดูตารางว่าอ่ะ 710,000 บาทอยู่ในช่วงนี้คูณ 15% เลยไม่ใช่นะครับเราไม่ได้เอายอดนี้ไปคูณภาษีตรงนั้นตรงๆนะครับจะต้องมีการไล่ step นะครับค่อยๆคิดในแต่ละขั้นนะครับทอนมาในแต่ละขั้นนะครับว่าสุดท้ายแล้วขั้นนี้เสียภาษีเท่านี้ขั้นนี้เสียภาษีเท่านี้นะครับซึ่งตรงนี้เสียภาษีไม่ถึง 15% นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าคำนวณยังไงนะครับ ตามเรทภาษีนะครับ 150,000 บาทแรกนะครับก็คือยกเว้นภาษีนะครับภาษีเท่ากับ0นะครับขั้นต่อมานะครับ 151,001 บาทถึง 300,000 บาทนะครับก็ในช่วงนี้ก็คือ 150,000 บาทเหมือนกันนะครับจะเสียภาษีอยู่ที่ 5% นะครับ ก็จะเท่ากับ 7,500 บาท นะครับ นี่นะครับตอนนี้สะสมมาตรงนี้นะครับก็คือ 300,000 ละ นะครับ ขั้นต่อมานะครับ 301,000 บาทนะครับถึง 500,000 บาทนะครับก็จะเป็น 200,000 นะครับ เสียภาษี 10% นะครับก็คือ 20,000 บาทนะครับ ตรงนี้สะสมลงมาก็จะเป็น 500,000 นะครับ ขั้นต่อมานะครับขั้นนี้ครับคือขั้นที่เราต้องดูดีๆนะครับเงินได้ของเราเนี่ย 710,000 บาทนะครับซึ่งอยู่ในช่วงของขั้นนี้นะครับขั้นที่เป็น 501,000 บาทถึง 750,000 บาทนะครับเราก็ดูว่า เนี่ย 710,000 บาทนะครับจะต้องคิดจากเงินได้ตั้งแต่บาทที่ 501,000 บาทถึง 750,000 บาทเพราะฉะนั้นเราก็ 710,000 บาทนะครับลบกับ 500,000 บาทนะครับเราจะได้ เงินที่ต้องมาคิดภาษีตรงช่วงนี้คือ 210,000 บาทนะครับ แล้วก็คูณด้วย 15% นะครับ ตรงนี้รวมมาก็จะเป็น 710,000 บาทแล้วนะครับ ซึ่งก็จะครบพอดีกับเงินได้ที่เราต้องมาเสียภาษีนะครับ สำหรับเงินได้ในส่วนนี้นะครับ 210,000 บาทคูณ 15% นะครับก็จะได้ 31,500 บาทนะครับ เราก็นำภาษีของทุกช่วงนี้มารวมกัน นะครับซึ่งก็จะรวมกันได้ 59,000 บาทนะครับ ทีนี้นะครับถ้าเราอยากรู้ว่าภาษีตรงนี้เป็นกี่เปอร์เซ็นต์ของรายได้นะครับหรือเป็นกี่เปอร์เซ็นต์ของเงินได้สุทธิที่ต้องคำนวณภาษีนะครับเราก็เอามันจับมันมาหารนะครับ 59,000 บาทนะครับหาร 1,200,000 บาทนะครับแล้วก็คูณด้วย100เข้าไปครับเราจะได้ออกมาที่ 4.92% นะครับหรือถ้าเราเอา 59,000 บาทนะครับหารไปที่ 710,000 บาทนะครับคูณด้วย100นะครับเราก็จะได้ออกมาที่ประมาณ 8.3% นะครับจะเห็นได้ว่าถึงแม้ว่าในตารางนะครับจะโชว์ภาษีที่ 15% นะครับแต่พอเราคำนวณแล้วตามขั้นบันไดของเราเนี่ยเสียจริงๆอยู่ที่ประมาณ 8% สำหรับรายได้พวกนี้นะครับถ้าวางแผนดีนะครับวางแผนตัวลดหย่อนได้ดีนะครับภาษีสิ้นปีเราก็จะประหยัดได้นะครับซึ่งการลดหย่อนเนี่ยก็มีลดหย่อนอีกมากมายหลายแบบนะครับประมาณ 20 กว่ารายการที่สามารถมาลดหย่อนภาษีของเราได้นะครับสำหรับวันนี้นะครับก็ขอฝากคลิปนี้เอาไว้เพียงเท่านี้นะครับสำหรับรายได้ของยูทูบเบอร์นะครับว่าจะยื่นภาษียังไงนะและอย่าลืมนะครับอย่าลืมยื่นภาษีตามที่กฎหมายกำหนดกันด้วยนะครับ สวัสดีครับ